เขมรโพสต์ภาพอ้างคนไทยอพยพมาจากจีนถูกตอกกลับด้วยงานวิจัยจากเว็บไซต์ระดับโลกหน้าหงายครับก็เอาอีกแล้วนะครับชาวกัมพูชายัดเยียดความเป็นจีนให้ไทยเหมือนเดิมเช่นเคยโดยมีผู้ใช้งาน Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้นำเอาภาพที่เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความจริงเอาเสียเลยนะครับไปโพสต์ในกลุ่ม Amazing World Culture Hub ที่แอดเคยเล่าให้ฟังไปว่ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่แอดมินจะเป็นชาวกัมพูชานะครับเวลาเราไปโพสต์ข้อมูลอะไรที่จะพยายามยืนยันความจริงบางครั้งก็โดนลบบ้างโดนบล็อกบ้างนะครับหรือบางคนโดนแบนไปเลยก็มีนะฮะท่านผู้ชมของช่องเราหลายคนที่เคยโดนก็มีมาคอมเมนต์ให้แอดได้รู้เหมือนกันนะครับซึ่งโพสต์นี้ก็เป็นอีกโพสต์หนึ่งนะครับที่ชาวกัมพูชาแสดงภาพหลักฐานว่าชาวไทยนั้นมาจากจีนบ้างเป็นพวกอพยพมานะฮะซึ่งชาวไทยเราเองก็ได้ไปตอบกลับด้วยข้อมูลทำเอาชาวกัมพูชาหน้าหงายเลยทีเดียวนะครับจนสุดท้ายต้องปิดกั้นการคอมเมนต์หนีไปเลยก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของช่องเราในวันนี้นะครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปในช่องของเรานะครับกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับกลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับในวันนี้โดยมีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้นำเอาภาพซึ่งเขาได้พิมพ์ในแคปชั่นไว้ว่าเครื่องแต่งกายแบบสยามหรือชุดไทยบันทึกโดยเอกสารประวัติศาสตร์ของจีนและฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษที่สิบเจ็ดหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมชาวกัมพูชาเขาถึงชอบยัดเยียดความเป็นจีนให้กับคนไทยเรานะครับแอดได้ทำคลิปอธิบายตำราเรียนประวัติศาสตร์ของชาวกัมพูชาเอาไว้นะครับในช่องของเราในตอนที่มีชื่อว่าเขมรซีรีส์ อี พี สาม แบบเรียนตำราประวัติศาสตร์เขมรเรื่องสยามก็สามารถกลับไปดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ข้อมูลพื้นฐานของชาวกัมพูชาจะได้เข้าใจคลิปนี้มากยิ่งขึ้นนะครับกลับมาที่เรื่องของเราอีกทีนึงนะฮะซึ่งในโพสต์เนี่ยนะครับเขาก็ได้โพสต์ภาพเป็นการแต่งกายแล้วก็แปะธงชาติไทยเอาไว้นะฮะแอดเองก็อยากจะใช้คำธรรมดาธรรมดาว่ามันเป็นความตื้นเขินทางด้านประวัติศาสตร์อย่างมากเลยพอมีคนไทยเอาข้อมูลเข้าไปยืนยันชาวกัมพูชาก็รับไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ปิดการแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ไปเลยเพราะยิ่งโพสต์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนแฉโดนชาวไทยเข้าไปขุดก็โป๊ะแตกไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งข้อมูลหลักที่ชาวไทยท่านหนึ่งท่านเอามาโพสต์ยืนยันนั้นแอดต้องขอชื่นชมอย่างมากเลยนะครับได้เอาข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เนเจอร์ ดอท คอม เป็นข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ของคนมอญโบราณคนไทยปัจจุบันและคนกัมพูชารวมถึงเชื้อชาติหลากชาติพันธุ์ที่อยู่ในบริเวณ Southeast Asia โซน mainland ของเราโดย ดี เอ็น เอ ส่วนใหญ่ของคนไทยจะเกาะกลุ่มใกล้เคียงกับ ดี เอ็น เอ บรรพบุรุษโบราณซึ่งเป็นชาวมอญโบราณที่อยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงสาม แต่ผลของ ดี เอ็น เอ ของชาวกัมพูชากลับแตกต่างและอยู่ในจุดที่ห่างไกลจากชาวเอเชียอาคเนย์โซน mainland ส่วนใหญ่หรือที่เราเรียกกันว่าโซนสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับทั้งไทยลาวพม่าอย่างมากเลยนะครับโดยงานวิจัยนี้เขาบอกว่ามีชื่องานวิจัยไว้ว่า ดี เอ็น เอ โบราณ Protohistic ชาวกัมพูชาผสมปะปนอยู่กับประชากรท้องถิ่นอย่างรวดเร็วในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงสาม ซึ่งก็หมายความว่าความแตกต่างของ ดี เอ็น เอ ของกัมพูชาเนี่ยนะครับแตกต่างจากคนอื่นแต่มาปะปนกับคนอื่นในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงสาม ในภายหลังสำหรับใครที่สนใจงานวิจัยนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ช่อง description นะครับคุณผู้ชมสามารถไปอ่านทำความเข้าใจกันได้แล้วกลับมาที่โพสต์ของชาวกัมพูชานะครับที่เขาได้อ้างอิงภาพเอาไว้นะครับเดี๋ยวแอดก็จะเอาภาพเปรียบเทียบให้ได้ดูนะฮะซึ่งคนไทยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับแล้วก็ยืนด้วยหลักฐานสุดท้ายเขาก็ปิดคอมเมนต์ไปเลยนะครับเพราะข้อมูลที่เป็นรูปภาพที่ชาวกัมพูชาท่านนี้เอามาโพสต์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงเลยนะครับซึ่งแอดก็สังเกตว่ามันแปลกๆอยู่ข้อมูลของคนไทยที่ไปตอบกลับชาวกัมพูชานะครับโดยคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยไม่ได้อพยพมาจากจีนมีงานวิจัยใหม่ๆประเทศไทยใช้สังคมศาสตร์วงเล็บพงศาวดารนอกรีตและจดหมายเหตุของ La Loubere Bishop ฝรั่งเศสและวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี pure science ในการระบุจีโนมและยีนการวิจัยของชาวตะวันตกชาวญี่ปุ่นและพม่ายอมรับความจริงเรามีงานวิจัยยืนยันเป็นเอกสารแนบและเขาก็ได้แปะลิงก์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เนเจอร์ ดอท คอม เอาไว้นะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่แอดได้เล่าไปทีนี้เรามาดูความคิดเห็นกันบ้างนะครับโดยท่านแรกนะครับเป็นชาวไทยเขามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าคนเขมรเขารู้จัก ดี เอ็น เอ ไหมครับหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบกลับนะครับบอกว่ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่าหลังจากนั้นก็มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบนะครับก็บอกว่าเออเนาะความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้ไว้ว่าฉันทำแล้วคุณได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ของคุณหรือยังกรุณาแบ่งปันผลลัพธ์ของคุณให้กับฉันเห็นทีความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่าอย่าตกใจนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นต้นกำเนิดของอินเดียแล้วก็มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบนะครับเขาบอกว่าที่น่าสะพรึงกว่าคือมวยโบกตอฆ่าสิงโตแต่ในเอเชียไม่มีสิงโตแสดงว่าเมื่อก่อนเขานั่งเครื่องบินไปฆ่าสิงโตที่แอฟริกาอันนี้แอดขออธิบายเสริมสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบในเอเชียเรามีสิงโตนะครับโดยเฉพาะในอินเดียและในจีนบางส่วนที่ติดกับอินเดียเมื่อก่อนมีสิงโตสายพันธุ์เอเชียซึ่งปัจจุบันนี้ในอินเดียก็ยังมีนะครับแต่เหลือน้อยมากแทบจะใกล้สูญพันธุ์แล้วและสิงโตเอเชียกับสิงโตแอฟริกาเนี่ยไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับสิงโตเอเชียจะมีตัวเล็กกว่าตัวผู้จะมีแผงคอไม่ได้ใหญ่เท่ากับสิงโตแอฟริกานะครับก็มันบ่งบอกเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้คำว่าศิลปะการต่อสู้ฆ่าสิงโตเนี่ยมาจากอินเดียแน่นอนนะครับเพราะว่าที่อื่นไม่มีสิงโตจะมีแต่ในอินเดียแล้วก็ใน เอเชียกลางบางส่วนนะครับหมายความว่ากัมพูชาเนี่ยรับวัฒนธรรมมาจากอินเดียแน่นอนนะครับแต่เขาก็อ้างว่าเขาเป็น original นะฮะหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่าถ้างั้นพระพุทธเจ้าก็เป็นชาวเขมรนะสิครับเขาประชดประชันนะฮะแล้วเจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบกลับนะครับว่าผมนี่ขนลุกเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวไทยเขาบอกว่าผมปาข้อมูลนี้ให้เขมรอ่านดูเหมือนนอกจากไม่อ่านผมยังโดนบล็อกด้วยปลอเขมรอ่านงานวิจัยไม่เข้าใจหลังจากนั้นเจ้าของข้อมูลนะครับเขาก็มาตอบกลับบอกว่าหรืออาจจะรับความจริงไม่ได้ค่ะเจ้าของคอมเมนต์เขาก็ตอบกลับนะครับบอกว่าผมคิดว่าเป็นขบวนการเขาทำหน้าที่โพสต์ fake news แบบไร้สมองเท่านั้นเถียงด้วยตรรกะไม่ได้สั่งอะไรได้แค่นั้นอันนี้แอดก็ตั้งข้อสังเกตนะครับแอดไปตรวจสอบดูหลายๆ Facebook ที่พยายามมาโพสต์ข้อมูลที่เป็น fake news แบบนี้จะเป็นเหมือน ไอ โอ เหมือนอวตารมีชาวกัมพูชาที่โพสต์จริงๆก็มีนะฮะที่พยายามเข้าไปดูนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าคนไทยเราศึกษาเราพูดเราถกเถียงกันด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัยที่หลากหลายแขนงจากผู้รู้ในหลายประเทศอย่างมีเหตุมีผลขอบคุณค่ะหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่าคุณแสดงกราฟแบบนี้ให้เขมรดูเขมรมันไม่เข้าใจหรอกเพราะเขมรดูไม่เป็นมันแปลไม่ออกความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไว้ว่าการศึกษาหลอกประวัติศาสตร์ไม่ได้สำรวจและยอมรับความจริงเพราะคุณไม่มีความสุขกับบรรพบุรุษที่แท้จริงและภูมิหลังที่แท้จริงของตนตลกสิ้นดีนะคุณผู้หญิงและคนของคุณส่วนใหญ่ดูถูกชาติอื่นเป็นเพียงวิธีที่คุณอ้างสิทธิ์ทุกคำที่คุณพูดหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์เขาก็ไปตอบกลับนะครับเขาบอกว่านี่คืองานวิจัยคุณไม่เข้าใจเรื่องงานวิจัยเหรอทีนี้เรามาดูความคิดเห็นที่ผู้ใช้งานกลุ่ม Amazing World Culture Hub ที่เขาไปแสดงออกกับโพสต์ของชาวกัมพูชาท่านนี้กันบ้างนะครับโดยท่านแรกเขาเป็นชาวไทยเนี่ยเขาบอกว่าอะไรของเขมรอีกความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวกัมพูชานะฮะเขาบอกว่าเฮ้ยสวัสดีไทยฉันคือบรรพบุรุษของพวกคุณความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนี่ครับเขาก็ไปเสียดสีนะฮะโดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่ารัฐบาลไทยควรให้คนในจังหวัดกัมพูชาเข้าถึงการศึกษามากกว่านี้นะครับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่าอย่าเลยค่ะอย่าได้เรียกว่าจังหวัดเลยค่ะคนแบบนี้เหมาะเป็นได้แค่เมืองขึ้นความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าการเรียนรู้สำคัญเสมอมากๆเลยนะความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยอีกหนึ่งท่านนะครับโดยเขาบอกไว้ว่ามั่วมากๆบ่งบอกถึงการไร้การศึกษาความคิดเห็นต่อไปบอกว่าหากไทยเป็นคนจีนกัมพูชาก็คือคนป่าก็เป็นความคิดเห็นนะครับของผู้ใช้งานกลุ่ม Amazing World Culture Hub นะครับที่มาแสดงความคิดเห็นการเกี่ยวกับประเด็นที่มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้โพสต์ภาพเกี่ยวกับการอ้างว่าคนไทยเป็นคนจีนนะครับอพยพมาจากจีนแล้วก็มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เอาข้อมูลไปตอบกลับเป็นงานวิจัยนะครับแต่ที่แอดสังเกตนะครับหลายๆคอมเมนต์ที่เป็นชาวกัมพูชาจะเหมือน ไอ โอ มากๆเลยถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสเข้าไปกลุ่มนี้นะครับลองไปสังเกตดูโพสต์นี้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะสะกิดใจเหมือนแอดหรือเปล่าว่าหลายๆคอมเมนต์ที่มาตอบกลับเนี่ยมันเหมือน ไอ โอ จริงๆนะฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลข้อความทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ตัวผมเองอ่านผิดไปแปลผิดไปสรุปใจความผิดเพี้ยนไปจากเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ